สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่วงข่าวสารที่จะพาทุกคนไปหมดไปกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกของวันนี้เลยนะคะ มาพูดถึงลิเวอร์พูลค่ะ เขาได้ประกาศคว้าตัวเฟรดดี้วูดแมนนะคะ ผู้รักษาประตูเปรสตันนอร์ทเอนด์นะคะ เข้าร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้หงแดงได้คว้าจอร์จี้มามาดัสวิลลี่นะคะ แล้วก็อาเมนเปชีดาวรุ่งชาวฮังการีวัย ยี่สิบ ปีมาเสริมทัพหลังจากที่สโมสรเสียทั้งควีมินเคเลเฮอร์นะคะ แล้วก็วีเจสลาฟยารอนแล้วก็ฮาวิเดวิสนะคะ ซึ่งทั้งสองรายหลังเนี่ยเขาได้ย้ายออกแบบยืมตัวไปนะคะ ในตอนแรกเนี่ยก็คาดว่าเปซี่จะเป็นมือ สาม ของทีม แต่ว่าลิเวอร์พูลก็สร้างเซอร์ไพรส์นะคะ ด้วยการเปิดตัววูดแมนอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะคะ ยืนยันว่าดาวิดอาลาบากองหลังชาวออสเตรียนะคะ ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งค่ะ ซึ่งอาลาบานะคะเพิ่งกลับมาซ้อมเดี่ยวได้ไม่นานนะคะ หลังจากที่ได้รับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกหัวเข่าเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ และล่าสุดเจ้าตัวต้องพักรักษาระยะยาวอีกครั้งนะจากอาการบาดเจ็บใหม่ โดยแถลงการของสโมสรเนี่ยได้ระบุว่าหลังจากที่ทีมแพทย์ของเรอัลมาดริดได้ทำการตรวจร่างกายนะคะ ดาวิดอาลาบาเขาก็พบว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อโซลิอุสนะคะบริเวณขาซ้ายโดยที่จะต้องรอดูอาการต่อไปนั่นเองค่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะชื่นชมการกลับมาของโรดรี้นะคะหลังมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดแรกตั้งแต่กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ในเกมถล่มยูเวนตุส ห้า ประตูต่อ สอง ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งโรดรี้นะคะเขาเป็นศูนย์กลางของเกมทั้งตอนมีบอลทั้งตอนมีบอลแล้วก็ไม่มีบอลและยังได้ลงเล่นนานกว่าที่เป๊ปคาดไว้ด้วยก่อนหน้านี้เขาลงเป็นตัวสำรอง สอง เกมแรกของทัวร์นาเมนต์ที่จัดในสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ เบรนท์ฟอร์ดนะยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะ แต่งตั้งคีธแอนดรูสนะคะโค้ชลูกเซตพีซของเขาขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่ต่อจากโทมัสแฟรงค์ที่อำลาไปค่ะ ซึ่งแอนดรูสนะคะเขาก็เพิ่งย้ายเข้ามาทำกับเบรนท์ฟอร์ดในซัมเมอร์ที่แล้วโดยรับตำแหน่งเป็นโค้ชเซตพีซนะคะภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์นั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นหนแรกนะคะที่เขาจะได้รับจากงานกุนซือแบบเต็มตัวหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเคยเป็นแค่สตาฟโค้ชให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เอ็ม เค ดอนแล้วก็ทีมชาติไอร์แลนด์นั่นเองค่ะ The Times นะคะระบุว่าเอเวอร์ตันเตรียมจับจาเรตจาเรตเบนเวตนะคะกองหลังสำคัญของพวกเขาต่อสัญญาเพิ่มออกไปอีก ห้า ปีค่ะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการกันท่านะคะซึ่งความสนใจจากสโมสรอื่นเนี่ยทั้งสองฝ่ายนะคะเริ่มต้นการเจรจาในเดือนนี้เพื่อที่จะกันท่าเบนเวตจากความสนใจของสโมสรอื่นๆนะคะรวมถึงเพื่อปรับสัญญาให้สะท้อนถึงความสำคัญของเขาที่มีต่อทีมค่ะตอนนี้เบนเวตมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มออกไปอีก หนึ่ง ปีนะคะ แต่สโมสรจะมอบรางวัลตอบแทนความก้าวหน้าของเขาด้วยสัญญาที่ยาวกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนค่ะ